ไปดูที่ฝั่ง ManchesterUnited นะคะแฟนๆก็ใจตุ้มๆต่อมๆว่าเอ้ยอาการบาดเจ็บของเบนจามินเชสโก้จะเป็นยังไงบ้างนะจะหนักไหมเพราะว่าเข่าด้วยนะ
ครับ อืม
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นสื่อ
ครับ สโลวีเนีย
สโลเวเนีย บอกว่าเชสโก้น่าจะเจ็บไม่หนักใช่ไหมคะป๊อป
ก็เขาบอกว่าเจ็บสื่อบ้านเกิดเขาต้องไปรับใช้ทีมชาติไง ก็ผมก็ไม่เคยเห็นสื่อนอร์เวย์บอกโอเดกาเจ็บหนักสักรอบ อาร์เซนอลบอกเข่าบิดเลยนะ
เออ
สื่อบอกไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
สโลวีเนียก็บอกไม่เจ็บ
นี่ไม่เจ็บ
เนี่ยเดินกระเพกกันเนี่ยนะดูดิ
แต่ดูท่าเดินโอ้โห
ไม่เจ็บเจ็บตรงไหนมันแกล้งเดินกระเพก
เฮ้ยดูท่าเดิน
ไม่เจ็บหรอก
แต่
ลิมปิ้ง
เดี๋ยวต้องบอกแบบนี้จากคนมีประสบการณ์
อะไรอีก
บาง
ทำไม
ทีจังหวะนั้นมันบวมไงมันก็จะเดินกระเพกแต่พอบวมแบบหายบวมมันอาจจะไปเจอว่าไม่ได้เจ็บเยอะก็ได้
อ๋อ โหเฮ้ย
มองโลกในแง่ดีไหม
ใครช่วยส่งคลิปนี้ให้
สื่อสโลเวเนีย
มีเดียสโลวีเนียเขาดูหน่อยสิ
นะคืออันนี้เป็นแบบสื่อ sport club ของสโลวีเนียบอกว่าอาการบาดเจ็บของเชสโก้เนี่ย
โอ้โหเดินขนาดนี้ เขาใช้ตาหรือตาตุ่มครับโทษที
ไม่ได้รุนแรงอย่างที่กังวลนะคะแต่
ครับ มันเดินกระเพกให้มันอยู่บ้านเถอะ
เดี๋ยว แต่สโมสรต้อง MRI อีกรอบงั้นต้องบอกสื่อสโลวาเนียว่า รอผล MRI ก่อน
เพราะอะไรรู้ว่า โอ้โหนี่คุณพูดแทนผู้จัดการทีมเลยนะสื่อสโลวีเนียเพราะว่านักข่าวไปถามอโมริมอ่ะเขายังบอกเขาไม่รู้เลยแต่ว่า เขายังไม่มั่นใจเพราะเป็นอาการบาดเจ็บที่นีคือเข่า
เข่าใช่
พอเป็นเข่าเนี่ยอโมริมบอกเดี๋ยวรอหมอดีกว่า
คุณผู้ชมตอนนี้น่ะเอ็นขาดอะค่ะอันนี้ไม่ได้พูดว่าเซสโก้จะเอ็นขาดนะ
ใจเย็น
แค่ไม่เล่าประสบการณ์ตัวเองเฉยๆว่าตอนนี้น่ะเอ็นขาดน่ะเที่ยวต่ออีก4วัน
74ล้าน ครับ โอ้สุดยอด
จริงๆไม่ได้หมายความว่าเชสโก้จะเอ็นขาดแต่ว่า
คุณจะบอกให้เชดโก้ไป เล่นสกี
ไออาการบาดเจ็บบางทีมันประเมินด้วยสายตาแล้วคิดว่าเจ็บไม่หนักไม่ได้คุณต้องรอผลสแกน
อ๋อ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยสื่อคาดการณ์ว่าไม่เจ็บหนักแต่สโมสรต้องรอผล
คาดเลยไอ้
MRI แสดงว่า
คาดไม่ถึงสักที
สื่อต้องพักก่อน
ครับ
เพราะยังไงก็ต้องรอผลสแกนคุณถึงจะรู้ว่ามันเจ็บหนักไม่หนัก
โอ้โหแล้วไปเจอโคโซโว กับสวีเดนไอ้นัดแรกนะเข้าใจได้ไอ้นัดที่2เข้าใจได้นัดแรกที่ให้ลงอย่างนี้ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว แต่เขาคงทำตามหน้าที่แหละครับถ้าหากว่าเจ็บจริงมันก็ต้องมีการยืนยันจากแพทย์นะฮะ
ค่ะ ใช่นะคะเพราะยังไงอย่างที่บอกทีมชาติเขาจะมีแพทย์ทีมชาตินะที่ประเมินว่าสมมติจะถอนตัวต้องมีเหตุผลอะไรแบบนี้
ครับหรือไม่สโมสรอาจจะบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเจ็บอยู่ให้ไปพักใจดีกว่าตอนนี้โดนทัวร์ลงอยู่นะครับโดนวิจารณ์ค่อนข้างหนักในเกมเจอสเปอร์
นะคะ เอามาดูอีกข่าวงั้นเอาเป็นว่าสุดท้ายคือเรื่องของเชสโก้รอผลสแกนค่ะ
ผมถามแฟนบอล Sport Corner ที่เป็นปีศาจแดงครับ ให้ความเห็นผมหน่อย ล่าสุด วิจารณ์เขาไหมกับ2จังหวะที่มีโอกาสแล้ว เขาค่อนข้างช้า หรือว่ายังไงนะครับส่งเข้ามาบอกหน่อยเพราะว่าเท่าที่ผมได้ยินมานะ เอาผมขอย้อนกลับไปแมนยูนิดนึงแล้วกันนะ เผื่อว่าอันนี้มันยังไม่ค่อยมีคนพูดคุณผู้ชมสงสัยไหมวันที่แมนยูเจอสเปอร์ทำไมอยู่ดีๆอโมริมเอาเอมบูโมเล่นซ้าย ทั้งที่ซื้อมาเล่นขวามาโดยตลอดเลยป่ะผมรู้แล้วผมไม่ได้ข่าวมาเมื่อวานเขาบอกว่าอโมริมทำแผนเซอร์ไพรส์โทมัสแฟรงค์
ค่ะ
เพราะว่าโทมัสแฟรงค์รู้วิธีการรับมือเอมบูโมกับการที่เขาอยู่เบรนท์ฟอร์ดกันมา6 ปี เขาเลยโยกไปอยู่ตรงนู้นส่วนเชชโก้เนี่ยผมได้ยินมานานแล้วว่า
อืม
จริงๆอโมริมเนี่ยชอบอันดับหนึ่งคือโยเคเลส
ค่ะ
แต่ว่าต้องซื้อเพราะก็โยเคเลสเข้าไปอาร์เซนอลน่ะ
อืม
ส่วนพอมาถึงเนี่ย เขาดัน ไปแจ็คพอตว่าเกมอาร์เซนอลน่ะ คุนย่าเล่น false nine ดีมากและอโมริมติดใจมากกับ 3คนก็คือเมาส์คุนย่าแล้วก็เอมบูโม
อืม
ความหมายที่ผมพูดคือตอนเนี้ย เบนจามินเชชโก้ยังไม่ได้อยู่ในใจอโมริมเลยนะ
อืม
ก็เอาใจช่วยเขาซื้อมาแล้ว
<laughs> มีคนบอกว่า
แล้วซื้อมาแพงด้วย
เหมือนกับเพื่อนเหมือนไม่คุยกันน่ะ ช้าค่ะหล่อแต่ช้าก็ไม่ไหวนะโอ้โหดิฉันชอบคุณโออิชิมากค่ะ
รอแล้วใช่ แต่รอไหมล่ะ
โอเค
ได้อยู่
เอออ่ะนะคะ
ใครคิดถึงฮอยลุนบ้างยกมือขึ้น
<laughs>